สวัสดีครับ วันนี้พามาชมปืนยิงยางหนังสติ๊กกันนะครับ ทำจากไม้อัดนะครับ ทำง่ายๆ ทำให้หลานเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ยางเข้าไปนะครับ ใส่ทั้งหมดสี่เส้นนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบยิงกันดูนะครับ ขัดปอกด้วยนะครับ สวยๆ ปกติจะใส่ห้าเส้นนะครับ แต่มันจะแข็งเกินไป เลยใส่สี่เส้นยิงง่ายกว่านะครับ จัดแบบรัวๆได้เลยนะครับผม เด็กๆชอบใจนะครับ มาตรฐานครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม